แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์เครื่องหนังนะครับแปรรูปเป็นหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะเรารวมถึงสับปะรดผลสด แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสับปะรดครับจากกลุ่มศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านบ้านเหล่ามะละกอนะครับแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่สับปะรดผลสดตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีสวัสดีทั้งสองกลุ่มสามท่านครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยฮะเครื่องหนังของเรานะฮะที่มาที่ไปเป็นไงครับอาจารย์
ก็คือเครื่องหนังบ้านเหล่ามะละกอ โดยกลุ่มหัตถกรรมเครื่องหนังเนี่ยฮะเริ่ม เริ่มที่ผม เพราะว่าผมเนี่ยมีความรู้ด้านนี้ ความรู้มาจากไหนก็คือเดิมๆเนี่ยสมัยตอนที่เรียนจบมัธยมใหม่ๆผมไปเรียนต่อ ด้านปวชด้านช่างเย็บหนังที่
ครับ
เมื่อก่อนเขาเรียนโรงเรียนช่างหนังพระนคร
อืม
อยู่ตรงถนนลาดดำเนินนะ
ครับ
ตรงข้ามเฉียงเฉียงกับไอ้กรมประชาสัมพันธ์เก่าเนี่ยผมจำได้
ดั้งดั้งเดิมเลยนะอ่าเครื่องหนังของไทยเนี่ยฮะ
ครับดั้งเดิมเนี่ย ครับคือมันเป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทยที่สอนทางด้านหัตถกรรมเครื่องหนัง
กี่ปีแล้วฮะย้อนกลับไปสมัยนู้น
ย้อนกลับไปก็ ตั้งแต่สิบสี่ตุลาหนึ่งหกหนึ่งห้าที่ผมไปเรียนนะ
ครับ
มากกว่าสี่สิบปีขึ้นละ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปี
จากนั้นในปัจจุบันเอาความรู้ที่เราเคยสั่งสมมาตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน
ครับ
เอามาสอนมาเอามาเผยแพร่ในชุมชนใช่ไหมฮะ
คือตอนจบใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานความรู้ด้านนี้เพราะว่าผมเป็นครูประถมศึกษา
ครับ อืม
ก็สอนพวกเด็กประถมเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้เด็กประถมได้
ครับ อ่า
พอจนกระทั่งผมอายุหกสิบปลดเกษียณราชการ
ครับ
ผมก็นึกตัวเราเนี่ยมีความรู้ด้านนี้อยู่เราก็เอาความรู้ด้านนี้มาเผยแพร่กับชาวบ้านโดยการที่แรกผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็ทำรองเท้าทำกระเป๋าอะไรเนี่ยทำเพื่อทบทวนความรู้
ครับ อืม
พอมีจังหวะที่ท่านสธนาทีปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นรอง
ครับ
รอง รองประธาน
อ่ะเราเราก็เลยมีการสอนในชุมชนใช่ไหมเอามารวมกลุ่มกันครับ
ครับก็เลยเอามารวมกลุ่มครั้งแรกคนที่สนใจก็มาเรียนก่อน ช่วงหลังก็มีกศนบ้างมีอะไรบ้างและช่วงหลังสุดก็มีแรงงานจังหวัดราชบุรีเนี่ยเห็นความสำคัญ
ครับ
ก็ได้เอา ติดต่อทางกลุ่มเราเนี่ยให้มาให้งบประมาณให้ประมาณมาฝึกนะครับครั้งแรกก็ฝึกพื้นฐานก่อน
ครับ อืม โอ้โหผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะวันนี้มีเป็นเข็มขัดเป็นกระเป๋านะฮะแล้วก็อ่าทำมาจาก
ฝึก ครับ ครับ อ่า
หนังแท้ๆ
อันนี้เป็นเป็นหนังแท้ๆเป็นหนังวัวนะครับซึ่งอันนี้อันนี้เป็นหนังธรรมชาติซึ่งเรียกว่าหนังฟอกฝาดเรามาตอกลายย้อมสี
อ่า ครับ เนี่ยนะฮะ
แล้วก็ถักริมอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือล้วนๆเราไม่ใช้เครื่องจักรเลย
งานฝีมือเลย ครับ
เราเน้นทางด้านฝีมือเพราะว่า ต่างจังหวัดบ้านนอกเนี่ยเราไม่สามารถที่ไปหาเครื่องจักรราคาแพงมาได้
ครับ นะฮะมีเป็นเข็มขัดแบบนี้ก็ใช้หนังทำมือ handmade ทั้งหมดเลย
ครับ อัน อันนี้เป็น handmade ทั้งหมด
ครับ นะฮะเห็นบอกว่าไฮไลท์นี่เป็นหนังจระเข้ก็มีเหมือนกัน
เข็มขัด อันนี้เป็นหนังจระเข้ซึ่งเรา
อ่า
ได้รับการสนับสนุนมาจาก
ครับ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งหลวงซื้อหนังมาให้เราตัวนี้ห้าพันบาท
ครับผม เฉพาะหนังเนี่ยนะฮะ
เฉพาะเฉพาะหนังห้าพันบาท
ครับ
เราก็มาทำเสริมทำอะไรอีกติด ตอกลายไม่ได้ตอกลายมาถักริมมาอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเป็นเป็นงานซึ่งเป็นงานไฮไลท์ของเรา
ครับ อ่า ตัวนี้ใบละ
ตัวนี้เราขายที่ แปดพัน บาทครับ
แปดพัน บาทเลย
แปดพัน บาททำอยู่เป็น
นะฮะ ครับ
ประมาณเกือบเกือบสิบวันนะฮะ
เกือบเกือบสิบวันนะฮะ
ครับเกือบสิบวัน
แต่ละชิ้นนี่เห็นบอกว่ามาวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนรายการ
ครับ
NBT มีคำตอบด้วยนะฮะ
อ่าก็ไหนๆเรามา ถึงนี่แล้ว NBT ก็ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เราก็มีโอกาส ตอบแทนท่านผู้ชมผู้ ที่อยู่ทางบ้านเราตอนนี้เราลดให้ถึง
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลยนะฮะอย่างเข็มขัด
ครับ ทุกชิ้นยกเว้นเฉพาะอันนี้เราไม่ขายเราไว้โชว์
อันนี้ลดไม่ได้
เราไม่ได้
อ่า
ทุกชิ้นที่วางนี้เราได้ให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมด
อันนี้โชว์นะฮะ ครับผม แบบนี้จากเดิมขายเท่าไหร่ฮะ เข็มขัดเป็นเส้น
อันนี้เราขายปกติเราขายห้าร้อยเราลด
ห้าร้อยบาท
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลดให้หนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อยบาท
ครับ อ่า อันนี้แบบปกตินะฮะ
ครับ นี่แบบพื้นฐานทั่วไป
หนังปกติ มีแบบนี่ตอกลายด้วย
อันนี้แบบตอกลาย อันนี้เป็นแบบคาวบอยอันนี้ปกติผมขายอยู่เจ็ดร้อย
ครับ เจ็ดร้อยนี่ตอกลายแบบนี้ครับคุณผู้ชม
เจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งทำยากมากเส้นเนี้ย
อ่า อาจารย์นาทีครับ เห็นบอกว่าการส่งเสริมอาชีพแบบนี้ในชุมชนเนี่ยมันมีข้อดีเหมือนกันจากอาชีพหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ผมนะครับในฐานะที่เล่นการเมืองท้องถิ่นมานานพอสมควร
ครับ
แล้วก็ อยู่คู่กับชุมชนมาตลอดนะครับ ก็พยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของการประกอบอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชนครับ แต่ว่าการประกอบอาชีพเสริมเนี่ย มันก็จะไปเกิดผลกระทบกับการประกอบอาชีพหลัก
ครับ
เนื่องจากคนในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพภาคเกษตร
อ่า ครับ
ระยะเวลาเวลาว่างเนี่ยก็บางครั้งก็จะจะไม่เหมาะสมในการประกอบอาชีพเสริมทางด้านอื่นครับ ก็จะเห็นว่าโครงการหัตถกรรมเครื่องหนังเนี่ยก็จะเหมาะสมกับคนในชุมชนนะครับ
อืม
เนื่องจากการประกอบอาชีพเสริมเนี่ยบางครั้ง ระยะเวลาการจากการว่างงานจากการประกอบอาชีพภาคเกษตรเนี่ยมันสามารถรอได้ครับในการทำหัตถกรรมเครื่องหนัง
ครับ มีเวลา
นะครับมีเวลาครับทำวันนี้ไม่เสร็จเรารอไปอาทิตย์หน้ามาเริ่มใหม่ก็ยังสามารถทำได้ใช่ครับตัวผลิตภัณฑ์ก็อยู่เหมือนเดิมไม่เสียครับ
นะฮะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับ
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าเดือนนี้ขายไม่ได้นะครับเราไปรออีกสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเก็บไว้ผลิตภัณฑ์ของเราก็ยังไม่เสียครับ
ครับ ไม่เน่าไม่เสีย
ใช่ครับสามารถเก็บไว้ได้นานครับ
อ่า เก็บไปได้
ใช่ครับแล้วตัวตัว
ครับผม นั่นก็คือข้อดี
ใช่ครับคือข้อดีแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าคงทน
ครับ
นะครับยาวนานมากครับ ก็ ต้องขอบคุณทาง กระทรวงแรงงานนะครับ
เนี่ยฮะสวยงามทั้งนั้นเลยนะฮะ
โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีครับที่สนับสนุนงบประมาณแล้วก็โครงการดีๆแบบนี้มาให้กับคนในชุมชนครับ
ครับ ครับผมในจังหวัดราชบุรียังมีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่นะฮะของเราขออนุญาตข้ามฟากมาฝั่งนี้เป็นสับปะรดแปลงใหญ่นะฮะของเราเป็นไงบ้างครับพี่
ค่ะกลุ่มของเราเป็นกลุ่มสับปะรดแปลงใหญ่ค่ะ ซึ่งพวกเราเนี่ยรวมตัวกันเพื่อผลิตสับปะรดให้ได้คุณภาพ
ครับ
แล้วก็ได้รับการรับรองของ จี เอ พี อาหารปลอดภัย แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนของสับปะรด จี ไอ ค่ะ
อ่าเป็นสับปะรด จี ไอ ด้วยขออนุญาตนะฮะระหว่างพี่อธิบายเนี่ยผมจะขออนุญาตชิมไปด้วยเลยนะฮะสับปะรด
ค่ะ ค่ะ
จี ไอ ของเราในพื้นที่
ค่ะ สับปะรดของเราเนี่ย
การปลูกแปลงใหญ่
เออค่ะ เป็นสับปะรดสับปะรดปัตตเวียค่ะ
อืม
ซึ่งมีรสชาติดีเออหวานไม่จัดไม่กัดลิ้นค่ะ
หวานฉ่ำมาก ครับผม
ค่ะ แล้วก็ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเออซึ่งของเราเนี่ยได้ทำการตลาด แล้วก็เออนำเออผลที่ตกเกตเอามาแปรรูปค่ะ
ครับก็คือผลผลสดนี้เข้าโรงงานนะฮะแล้วก็ขายนี่มีแพ็กเกจแบบนี้
ก็ได้ ใช่ค่ะ มีแพ็กเกจแบบนี้ด้วยค่ะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
นะฮะได้
มีสองผลค่ะ
สองลูกอยู่ในกล่องแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นแพ็กเกจที่สวยงามขายหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเอาไปฝากเอาไปอะไรได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นของฝากของฝัน
อันไหนที่ตกเกตเอามาทำอะไรฮะ
เออ เอามาแปรรูปค่ะ
ตกเกตก็มาแปรรูปมาหยีแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะให้คุณผู้ชมดูมีแบบเป็นเส้นกับแบบเป็นก้อนกลมๆแบบนี้
ค่ะ
นะฮะตกเกตเอามาทำแบบนี้คือจริงๆมันไม่ได้อะไรขนาดลูกมันไม่สวยเฉยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันไม่ได้แบบไม่ดีตรงไหนนะฮะแค่ขนาดมันไม่ได้ที่เราจะเอาไปแพ็คขายแบบนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านะ
ก็ได้เอ่อความอนุเคราะห์ของสำนักงานแรงงาน
ครับ
ของราชบุรีค่ะ ได้มาเพิ่มเอ่อผลิตภัณฑ์ของเราได้หลากหลายค่ะ
อืม ครับผมเห็นมีเอาไปเอาไปกวนด้วยอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็นี่เป็นพาย
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นพายสับปะรดแบบนี้
ค่ะ
นะฮะ
ก็จะขายในช่วงเทศกาลค่ะ ปีใหม่ เอ่อ แล้วก็วันวาเลนไทน์สงกรานต์เป็นเอ่อของฝากของขวัญได้ค่ะ
ครับ อ่าเอามาแปรรูปนะฮะเอาเป็นกล่องแบบนี้เราขายเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทมีทั้งหมด
เอ่อหกชิ้นค่ะ
หกชิ้นด้วยกันชิ้นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมอ่า
น่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นพายนี่นะฮะเป็นรูปสับปะรดนะฮะสวยงามก็ไปของฝากได้เลย
รูปสับปะรดค่ะ ใช่
นะฮะรวมถึงกระป๋องแบบนี้แน่อย่างนี้เราขายยังไงฮะ
กระปุกสามห้าค่ะ
กระปุกละสามสิบห้า
ค่ะสามกระปุกร้อย
สามกระปุกร้อยซึ่งวันนี้มา NBT มีคำตอบมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย
เอ่อ มีค่ะ ซื้อสองร้อยแถมหนึ่งกระปุกค่ะสามารถเลือกได้เลย
ซื้อสอง สองร้อยบาท
สองร้อยบาทค่ะ
ปกติได้หกกระปุก
ค่ะ
วันนี้ได้แถมเพิ่มอีกหนึ่งกระปุก
ค่ะ
นะฮะโปรพิเศษให้เลยอ้าวหลายคนบอกว่าอยากทานสับปะรดสดฮะส่งได้ไหมเนี่ยส่งแบบเป็นกล่องแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะ
ส่งได้เลยค่ะ ค่ะ ของเราจะมีเพจนะคะ เออไล่อิ่มรักค่ะ
ครับ
ไล่อิ่มรักสับปะรดหวาน แล้วก็จะมีเพจของกลุ่มแปลงใหญ่
ครับ
สับปะรดผลสดตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ แล้วก็ในเพจส่วนตัวก็จะชื่อเออเจ๊แมวค่ะ
ครับโอ้โหเป็นน้ำนี่ก็ชื่นใจ
ค่ะ
อมหวานอมเปรี้ยว
ค่ะ
นะฮะโอ้โหสดชื่นเลยนะฮะ
ความหวานอยู่ที่สิบห้าบิกค่ะ
อ่านะฮะแบบนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
เอ่อขายขวดละยี่สิบบาทค่ะ
ขวดละยี่สิบบาท
ค่ะ
สนใจสั่งได้เหมือนกัน
สั่งได้นะคะ
เดี๋ยวฟรีซแข็งส่งไปให้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมนะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมอีกไหมฮะอย่างอื่น อ่ะก็เป็นอันนี้เป็นแถมแถมเป็นกระปุกนี้ให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะครบสองร้อยซื้ออะไรก็ได้สองร้อยแถมเป็นอันนี้ให้เลย
แถมค่ะ
ครับผมนะฮะนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ตั้งมันตั้งใจพร้อมเดินแค่คุณกดโทรมา
ขอบคุณนะ
N